จ๊ะเอ๋ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง เห็นบ่นี่ โอ้ย ข่อยสิพาซุมเจ้าย่างเล่นก่อน ปี๊ด อะลีอะลอเด้อพี่น้อง ฝนน่ะ ฝนสมาอะลีอะลอแท้ๆ กระหน่ำโพดกระหน่ำว่าเบิ่งแน่ บ่เห็นฮุ่งเห็นเฮืองหยังพี่น้อง อึมครึมอยู่ตอนนี้นั่น สิกระหน่ำมาแฮงอีกแล้วได้นี่พี่น้อง มาอยู่นี่ ตกปรอยๆ อยู่พี่น้อง ตกปรอยๆ อยู่ โอ้ย ย่างลงไปเบิ่งทุ่งนาก่อนพี่น้อง โอ้ย ทางลงก็ได้ ทางลงก็ลำบากแท้ โอ้ย ตายแล้วเด้อ ไปไสมาไสก็ลำบาก ทางอันตรายเลยพี่น้อง วันนี้ข้อยว่าสิขึ้นปากซ่อง สิขึ้นได้อยู่บุ ตายแน่ๆ โพดแต่ได้ฝนปีนี้นะ อะลีอะลออีหลี ย่างมาตากฝนให้เป็นหวัดเล่นๆ ครับพี่น้อง งัวก็บ่ได้มีหม่องอยู่พี่น้องเอ้ย แต่อีตนบ่ว่าแต่คนดอก เอาพุ่น ค่อยจะออกยังไงล่ะทีนี้ นี่พี่น้อง งัวกะหมุ่นอยู่ มันเปื้อนแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย ฝนมันตกบ่หยุดแหม ฝนมันตกบ่หยุดบ่หย่อน แดดนี่บ่ออกเลย ฝนแบบว่าตกอะลีอะหลอ จักมื้อใดมันสิหยุดนี่พี่น้อง หยุดให้แดดออกให้ทางมันแห้งเนาะพี่น้องเอ้ย เฮาจะได้ไปไสมาไสสะดวกสบาย โอ้ย อึดอัดเด้จังซี่นะพี่น้อง มันอึดอัดอีหลี มันไปไสก็ลำบาก พี่น้องเอ้ย ข้าวไฮ่นี่ก็ข่อยหว่าน เบิ่งนี่ โคตรงามเลยพี่น้อง ข้าวลุงลาดปีนี้นะ ข้าวจีน่าปีนี้นะ มันงามอีหลี ทุกไฮ่ทุกคันเลยพี่น้อง มันบ่แดงนำแหม มันบ่แดง เบิ่งนะฮะ ไปใส่ซุมเจ้าเบิ่ง มันบ่แดงแหมพุ่น งามอีหลี เป็นต้นเป็นกอแหม ปีที่แล้วข้าวลาวบ่งามเด้ แต่ข้าวซุมเฮางาม ข้าวนานางงาม ตกมาปีนี้ข้าวนาลาวงาม แต่ข้าวนานางผัดบ่งามพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ มืดอึมครึมอยู่พุ้น บ่มีแสงดงแสงแดดอีหยัง ย่างเล่นนั่นแต่ว่า ตอนแรกว่าสิมานั่ง ว่าสิหาเอากาแฟมานั่งกินพี่น้อง บ่ได้ไปซื้อ พี่น้องบางคนก็บอกว่าให้บ่าวลีโอถ่ายมุมสูงให้เบิ่งแหน่ เพิ่นว่า สักมื้อก่อนเด้อ รอให้มันแห้งก่อน รอให้ฝนหยุดก่อน ตอนนี้ข้อยบ่กล้าขึ้น <laughs> ข้อยบ่กล้าขึ้นมุมสูง ข้อยย้านคายแข้วแหม น้องจ้างรถมา จากสวรรค์พุ้นเด้อ มาด้วยความมั่นใจ พี่น้อง อ๋อ ตัวใหญ่ล่ะพี่น้อง ปลาดุก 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 ข้อยเห็นโตมันเลยเมื่อกี้นี่ หลายอยู่พี่น้องนี่ ไฮ่นี่ ตอนแรกข้อยคิดว่าน้ำมันบกแล้ว ไฮ่นี่แหละที่ข้อยเห็นหลายๆ นะ ไฮ่นี่ นี่แหละ ไฮ่นี่แหละที่ข้อยเห็นหลายๆ นั่นนี่ มื้อตอนที่ข้อยลงมาวันนั้นน่ะ น้ำมันบ่ได้หลายส่ำนี้เด้ ข้อยคิดว่า เออ รอน้ำมันบกเลย รอน้ำมันน้อยกว่านี้แล้วข้อยสิมาเอาแหม ข้อยสิมาเอาปลาเนี่ย ว่าพอฝนตกมาใส่พี่น้อง บัดนี้ปลามันสิใหญ่กว่าเก่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ มันมีน้ำแล้ว โอ้ย ดีใจ แต่บ่ฮู้ว่าฝนมาแฮงๆ พี่น้อง น้ำมันล้นคันนี่ บ่ฮู้ว่ามันสิอยู่หรือบ่ มันอาจสิลงพุ้นละพี่น้อง ลงนาเขาลงหนองพุ้นละ เพราะว่ายังหลายอยู่ปลานะพี่น้อง ลุงขันก็บอกว่ายังหลายอยู่ ยังหลายไฮ่อยู่ปลาที่มันหลายๆ นะ มีแต่ปลาดุกเด้อพี่น้อง ข้อยเห็นเมื่อกี้มีแต่ตัวส่ำนิ้วโป้ง <laughs> ปลาดุกกับปลาค่อน้อย ปลาค่อกั้งค่ะพี่น้อง โอ้ย สะออนข้าวปีนี้ สะออนข้าวลุงรัฐปีนี้พี่น้อง เบิ่งแหน่ ข้าวจีนา งามอีหลี ข้อยยอมรับ ซุมข้อยนี่ละหว่านนี่ ไฮ่ซุมนี่ ซุมนี่แม่นเบิด ข้อยหว่าน ข้อยหว่านกับเหล้า แต่ว่ามีหลายไฮ่อยู่ที่หว่านผู้เดียวพี่น้อง มีแต่งามๆ นี่นะ โอ้ย ลาวเอาไปเบิดแล้วบ่หน่อไม้ ว่าสิเอาหน่อไม้ไปเผาพี่น้อง อันนี้คือสิเอาไปเบิดแล้วแหละ ละเห็นลำชีไหลล่อง อ้ายมายืนคอยมอง มายืนจ้องอยู่ริมท่า อุ้ย ปลา มาสิโตนสาวนา ถืกเขาปาน้อลักไว้ มายืนไห้อยู่ฝั่งชี อ้ายคนจนทุนนี้ อยากมีส่วนน้อเยียวยา หากเขาบ่คืนมา เช็ดน้ำตาสะเด้อน้อง โอ้ย หว่านปุ๋ยไปมื้อวานนี่น้ำบ่มีพอดีเลยพี่น้อง ไฮ่นี่น้ำมันบ่อยู่ จักมันเป็นหยังน้ำมันบ่อยู่ไฮ่ แห้งเลยเบิ่งแหน่ น้ำต้องบ่อยู่อีหลีไฮ่นี่ ฝนตกแฮงส่ำใดก็น้ำบ่อยู่ มองเห็นน้ำชีที่เคยมีความหลัง พี่น้อง ไฮ่ใหญ่ปานนี้ปลาหลายอีหลีปีนี้ ซุมข่อยสิได้งุมปลาอยู่พี่น้อง สองไฮ่ คิดฮอดความเดิมเมื่อครั้งที่เขามานั่งคุยเธอ เขาพัดเขาพอดกอดรัดที่ยังเคยเจอ หัวใจพร่ำเพ้อ เห็นเธอไม่เคยลา แต่มาวันนี้ที่เขาไปไม่กลับ เขาลาไปลับเปรียบดังสายน้ำชี หัวใจลอยล่อง จะย้อนคืนคงไม่มี ดังลำน้ำ และไปไม่มีย้อนมา ปี๊ด หลังจากที่ตัดใบข้าวไปพี่น้อง หลังจากที่ตัดใบข้าวไปนี่ สองไฮ่ปานี สองไฮ่ของปานี <laughs> แฮงงามกว่าเก่าพี่น้องเบิ่งแหน่ งามแฮงอีหลี งามแท้งามว่า บ่คิดเลยเนาะพี่น้อง นาเบิกใหม่มันสิงามจั่งซี้ บ่มีหญ้าเลยได๋พี่น้อง นาเรานี่บ่มีหญ้าเลย เศร้าศาลา ให้ลืมเขาสามาเริ่มกันใหม่ ซอมหาผู้ไกลเอาใจเจ้าส่งทาง วันก่อนก็เห็นนี่ล่ะพี่น้อง เห็นปลามันแล่นลงนี่เด้ นี่ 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 บักหลายมันพี่น้อง นี่ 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 ปลานะ ปลาเข็งมันตัวใหญ่เลยเด้ นี่มันลงในท่อนี่พี่น้อง มันสิลงในท่อ มันสิลงไปทางนี้ มันก็คือเข้านาเขาพุ้นน่ะพี่น้อง ผู้มันเข้านาเขา โอ้ มันสิเข้านาเขา หน่อไม้เขาก็หลายหลาย หันมาอย่าร้องไห้ สู่ความรักใหม่อย่าอาลัยรักลวง ใจพี่คอยเป็นห่วง อุ้ย ปลาข่อน้อยพี่น้อง อุ้ย ปลาข่อน้อยแล่นพุ้น เชียนเชียน สาวลำน้ำชี น้ำชีบ่ไหลกลับ รักตามเขาดับไม่หวนกลับย้อนมา ขอเป็นดังภาพเทวา โอ้ย สองไฮ่นี่ก็บ่งามพี่น้องเอ้ย สองไฮ่นี่แฮงกูด นี่ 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 ไฮ่ตัวนั้นสิเป็นข้าวจ้าว ไฮ่เทิงนะ แฮงกูด นี่แหละพี่น้อง หม่องที่เฮาสิได้งุมปลาน่ะ คือไฮ่ตัวนี้แหละ นี่ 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 เบิ่งแหน่น้ำนั่น หม่องนี้น้ำบ่ลดเลยเด้พี่น้อง น้ำขังตลอด หม่องนี้มีน้ำตลอด ตอนแรกว่าข่อยให้นางหั้นสั่งปลาพี่น้อง ข่อยให้นางสั่งปลาคงปลาเข็งเด้มาลง นางบอกว่ามันบ่อยู่ นางว่า ถ้าเฮาปล่อยลงไปแล้วมันสิบ่อยู่คือปลาธรรมชาติพี่น้อง ก็เลยให้มันมีแต่ปลาธรรมชาติหั้นละ แต่ว่าหลายพี่น้อง ไฮ่นี่ มีอยู่แล้วปลานี่ หลาย อู้ย ดอกไม้งามอยู่เด้ มื้อนี้กำลังเป็นดอกพี่น้อง งามอีหลี งามแท้งามว่า เขาเอิ้นดอกอีหยังพี่น้องนี่ เขาเอิ้นต้นหยัง มันคือต้นอีหยังวะ ต้นตดหมาบ่อีหยังพี่น้อง มันก็คล้ายกันนั่นล่ะ ข่อยเอิ้น <laughs> ชื่อบ่เป็น นี่บักงาม มันกำลังเป็นดอก ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว อีด น้ำไฮ่นี่ นี่ล่ะพี่น้อง มันสิมีแต่ปลาตัวส่ำแขนส่ำแขนนี่ ปีนี้ข่อยสิจับปลาดุกพี่น้อง ไฮ่ตัวนี้ เพราะว่าเห็นลุงคันว่าปลาดุกหลาย อุ้ย สะออนยอดหมากบวบพี่น้อง อยากกินแกงปลา อยากกินอ่อมปลา มื้อคืนนี่ตอนแรกว่าสิชวนนางไปเยื้องกบเด้อพี่น้อง ข้อยว่าสิชวนนางมาหาเยื้องแถวนี้แหละ อยู่แถวเดิ่นนี่ หาเยื้องกบ แต่ก็อาบน้ำอาบหยังเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็เลยถ้ามาเยื้อง เพราะว่าฝนมันก็ตกนำเด้มื้อคืนนี่ ก็เลยขี้คร้านอาบน้ำใหม่หั้นนะ อีพี่น้อง หมากถั่วนะ มีแต่ผักใหญ่ๆ มื้อนั้นนางเก็บขึ้นไปพี่น้อง หวานได้พี่น้อง หวานหวานมึงเนี่ย มีแต่ผักใหญ่ๆ มีแต่ลูกใหญ่ๆ มึงเนี่ย หลายเด้ หวานเด้อพี่น้อง เก็บขึ้นไปกินล่ะ มื้อนั้นนางเก็บขึ้นไปกิน นางเก็บขึ้นไปตำ บัดหมากถั่วน่ะเป็นหลายหลาย ยอดหมากบวบกับปี๊ดพี่น้องเอ้ย ยอดหมากบวบคือหลายแต่มียอดใหญ่ๆ แต่ส่วนหมากแตงนี่คือสิได้รื้อถิ่มเบิดแล้วพี่น้อง มันบ่เป็นหมาก มีแต่ดอก ดอกหั้นหลายหลายดอกนะ ซุมเจ้าเบิ่งดอกมันนะ ดอกมันน่ะหลายอีหลีเต็ม <laughs> แต่บ่เป็นหมาก บ่เข้าใจ ไปพี่น้อง สิพาพี่น้องลงไปเบิ่งจิบ ลุงขันลาวเฮ็ดอยู่บ่ เห็นลาวเอาปลาขึ้นไปอยู่พี่น้อง ลาวมีจิบบ่หรือว่าจั่งใด อะไรยังไงเนาะครับ พี่น้องไปเบิ่งกัน ฝนมาแล้วพี่น้อง ข้อยสิได้แล่นขึ้นแล้ว ฝนห้ำหัวข้อยละ จะพาพี่น้องลงไปเบิ่งในหนองนี่พี่น้อง ในหนองเตอะ เบิ่งหญ้า ข้าวอ้ายลำไยพี่น้อง หญ้าหลายอีหลี หญ้าก็จนบ่เห็นข้าว ลาวบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเด้พี่น้อง ยาฆ่าหญ้าลาวบ่ได้ฉีด ส่วนไฮ่นี่ก็สิเป็นกล้าลาว ลาวหลกไปดำอยู่ในฝายลาวนะพี่น้อง เฮาก็ว่าสิมาดำซอยลาวอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าลาวมาดำเฮิงใดเนาะ เฮาบ่เห็น โอ้ ลาวเริ่มตัดใบแล้วพี่น้อง ลาวเริ่มตัดใบมันแล้ว ข่อยฮู้แล้ว ข่อยสิเอาหม่องใดไปเผาพี่น้อง ข่อยสิมาเอาอยู่นี่แหละ มีอยู่สามหน่อพี่น้องพุ้น สามหน่อบักใหญ่มัน บู๊ย ใหญ่กว่าขาข่อย <laughs> ใหญ่กว่าขาข่อยอีก หวานนะพี่น้อง แซ่บ เวลาเอาขึ้นไปต้มแต่ละเทื่อน่ะ แซ่บแซ่บ ลาวมาตัดมื้อวานนี่พี่น้อง ลาวตัดได้สามสี่ไฮ่ ลาวตัดใบมันลงพี่น้อง ธุรกิจ <laughs> ธุรกิจลุงขันพี่น้อง เตาลาว ลาวเฮ็ดเตาบักใหญ่มัน ลาวเพิ่งเอาข้าวพี่น้อง ลาวเพิ่งเอาฟืนเข้าเต็มนะ ลาวเพิ่งเอาฟืนเข้า บ่ทันละปิดซ้ำพี่น้อง ปี๊ด ลาวตัดเบิดพี่น้อง ลาวตัดใบข้าว เหลือแต่อุ่มนะ อุ่มนะก็งามงามนะ ข้าวลาวนะ นั่นวังเขียวอีหลีพี่น้อง ทางนั้นก็คือลาวดำพี่น้อง สวนลาวดำ ตอนแรกเฮาว่าเฮาสิมาดำซอยลาวพี่น้อง จักลาวมาดำเฮิงใด จักลาวมาดำเฮิงใดแล้ว บอกกันกับนางว่า เออ สิมาดำซอยลาว พอมาอีกทีคือลาวดำแล้วเบิดแล้วพี่น้อง หนองนี่หอยก็หลายเด้ เห็นลุงคันลาวขึ้นไปอยู่เรื่อยๆ อยู่พี่น้อง แต่เฮาบ่กล้ามางม เพราะว่าปิงหลาย ลาวว่าปิงหลาย ลาวว่ามันมีปิง ลาวว่า เฮาย้านปิง <laughs> ปลาก็หลาย หอยก็หลายนี่พี่น้อง หนองนี่ กุ้งก็มีนะพี่น้อง วันก่อนลาวก็ได้กุ้งขึ้นไปอยู่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ กุ้งอะพี่น้อง หนองนี่ เดี๋ยวสักมื้อก่อน สิชวนนางมาใส่ตุ่มเอากุ้งพี่น้อง หรือว่ามื้อแลงนี่บ่ เดี๋ยวสิกลับขึ้นไปถามนางพี่น้อง สิถามลุงคันว่าลาวเอาตุ่มอยู่ไสใส่เนาะ พี่น้องเอ้ย ปะ ฝนมาแล้วพี่น้อง ฝนมาแล้ว ขึ้นก่อน จักหน่อยข้อยสิขึ้นบ่ทันพี่น้อง ฝนมันมาแฮง โอ้โห ไปจ้ะ ขึ้นทางใดล่ะ ขึ้นทางนี้แหละ ตอนแรกก็ว่าสิพากันไปหาหงหาเห็ดพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกจังซี่คือสิบ่ได้ไปดอก โอ้ย ยากลำบากเด้เนาะพี่น้อง หน้าฝนก็ได้ ตั้งว่าฝนนี่โคตรดีอีหลีอะลอพี่น้อง แล้วก็อยู่ทางบ้านข้อยพี่น้อง ทางบ้านข้อยทางเมืองวาปีนะ เมืองวาปีเมืองคงนั่น น้ำก็สิท่วมคือกันละพี่น้อง น้ำเซมันขึ้นแฮงอีหลี แม่ข้อยว่ามันสิท่วมอีกแล้ววาปีน่ะ หว่างกี้นี่ก็ท่วมไปแล้วได้พี่น้อง ท่วมไปแล้วสองสามเทื่อนี่สิท่วมอีกแล้ว เพราะว่าน้ำมันขึ้นสูงเนาะ น้ำมันดันนะ คิดเบิ่งขนาดน้ำโขงเนาะพี่น้อง น้ำโขงค่ะ มันขึ้นในปากเซนะ ปี๊ด เป็นตาย้านอีหลี มันขึ้นอีหลีอะลอพี่น้อง คิดเบิ่งความฝนดีปีนี้นะ จักมันสิดีฮอดไสพี่น้องเอ้ย ฝนน่ะ โอ้ย อยากให้มันแดดออกมานี่สักสองสามมื้อคือสิดีพี่น้อง ปะปะพี่น้องเอ๋ย จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะ ทางช่องสองผัวเมียหาอยู่หากิน แล้วก็ช่องเจสีเนาะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณ ขอบคุณทุกการติดตามเนาะพี่น้อง ว่าจะเป็นช่องใหม่ช่องเก่าเนาะ ขอบคุณ ทุกๆเม้นต์เนาะพี่น้อง ทุกๆเม้นต์ ทุกๆไลค์เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไฟจะเข้าทางไหนล่ะ ทุกๆเม้นต์ ทุกๆไลค์ ทุกๆซับสไครบ์เนาะพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็กราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้อง FC ทุกๆ คนที่น่ารักเนาะพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาดูมาชมให้ซุมเฮาเนาะพี่น้อง ถ้าบ่มีพี่น้องก็คือสิบ่มีวันนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วพี่น้อง ติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันเนาะครับ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วพี่น้อง ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม บ๊ายบาย พาพี่น้องมาย่างเบิ่ง งามบ่ งามบ่ อู้ อากาศดีๆ พี่น้อง สูดธรรมชาติเต็มปอด <laughs> สูดเข้าไปเต็มปอดเลยพี่น้อง สดชื่น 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 จักสิกินข้าวกับหยังพี่น้อง มื้อคืนกะเพาะข่อยขึ้น ปะ ปะ พี่น้องไปหากับข้าวกินก่อนเนาะครับ แล้วก็มาดูกันวันนี้เราจะไปไหน อาจจะได้อยู่เฮือนล่ะพี่น้อง หาถ่ายคงถ่ายคลิปอยู่เฮือนนี่แหละ เพราะมื้อนี้มันก็ไปบ่ได้แล้วเนาะ ฝนตกหนักเนาะครับผม